ปาดโถ ไส้เดือน กลางคืนก็มานอนนี่ได้งัวหน่อยพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ ในพื้นที่ที่ผมมาอยู่ แต่ก่อนบ่มีนะครับ นี่เขาปีที่สี่แล้วพี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นปลูกมันปลูกอ้อย ก่อนที่ลุงเบิ่มสิมาอยู่นะ ปลูกมันปลูกอ้อยเพิ่นสียาฆ่าหญ้าหาขี้กระเดือนตัวเดียวก็บ่มี นี่ปีที่สี่ได้ครับ นี่ค่อยเห็นแบบนี้ อาหารป่าแล้วครับนี่ มาอยู่ที่แรก หมู่พวกมาเห็นเนาะ โอ้มีแต่ขี้ทรายคักแน่ มาปีนี้เห็น เห็นหลาย ผมก็สิได้เก็บลงไปให้ปลากินพู้นแหล้วครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับเบิ่ง ดีใจได้ครับ ที่เห็นไส้เดือนหลายๆแบบนี้นะ เพราะว่าหยังบ่ เพราะว่าสิเป็นอาหารป่า เป็นอาหารป่าของผมนี่ล่ะ เพราะว่าปลากินไส้เดือนนี่ใหญ่เร็วพี่น้อง ที่มีไส้เดือนก็เพราะว่าข้างๆยังยังยังเป็นป่า ดินก็เริ่มดำนะครับเลี้ยงงัว ช่วงเช้า ลูกๆก็ออกหาเล่มบางทีละครับ แม่เอิ้นกินนมก็บ่ไปแล้วตัวขาวนะ ไอ้แม่แม่เอิ้นกินนมแล้วนะ ใหญ่เร็ว อันนี้บ่ต้องเอิ้นดอกอันนี้กินหมดมื้อ ผมก็สิได้มาเก็บไส้เดือน พุ่นละครับไปให้ปลาพุ่นละ กินอาหารเหลือบ่ <coughs> อากาศเย็นแล้วเด้อครับเด้อ หนาวแล้ว บ้านผมหนาวแล้วบ้านพี่น้องหนาว หรือยังน้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ